โอ้ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเร็ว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 โอ้โห โอ้โห โอ้โห คนครับ น้องทรายผมได้ปลาเก๋านะครับ เอาแล้วนั่นละ เอา โอ้ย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 ไม่ไหวว่ะโอ้ โอ้ โอ้กระพงแดงทำไมมันแรงจังวะ นั่นละ โอ้ โอ้ปลาเก๋าแม่งเอ้ยโอ้ปลาเก๋าหลอกดอกแดง โอ้โห พอดีคำพอดีคำ
ไม่ได้หอยเลี้ยงนะหอยทะเลสด
อือหือ อ่า นั่น
แก้วครับพี่น้องแก้ว อันนี้โซฟา แต่โซฟาริมหาด
สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม MY PELAY นะครับแล้วก็น้องนัทนะครับทุกคน เหมือนเดิมนะครับแล้วก็เรามีกัปตันเรือนะครับ ก็คือคุณปีเตอร์นะครับ แล้วก็มีพี่สาวเรามาด้วยนะครับ พี่เล็กนะครับ พี่ชายเราเดี๋ยวก็จะขี่รถตามมานะครับ พี่แบ็คนะครับ เรือหนักมาก โอเค
ๆน้ำขอบพระคุณจ้ะ
วิวสวยมาก วันนี้เราจะไปเกาะตรงนู้นนะครับเกาะเล็กๆนั่นนะนะครับ ทุกคนครับตอนนี้เราก็มาถึงเกาะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนผู้คนเยอะมาก มีสปีดโบ๊ทด้วยนะครับ
โย่
วันนี้แหละเราจะแคมปิ้งอยู่ตรงนี้นะครับทุกคน ทั้งวันนะครับ ด้านหน้าด้านหน้าเราก็สามารถตกปลาหมึกได้นะครับทุกคน โอ้บรรยากาศดีมากตอนนี้เราอยู่ที่เกาะยวกนะครับเกาะใหญ่นะครับ เกาะยวกเกาะยวกฝั่งนู้นก็จะเป็นเกาะช้างนะครับ มีผู้คนเยอะมากทุกคน เดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะไปตกปลาหมึกให้ดูนะครับ
มันมือเอา
เอาละครับโอ้โหดูปลาดูปลา โอ้โห ตัวใหญ่มาก ดูนะครับ อือหือ
แต่ประเด็นลอกมันบ่หมุนเนี่ย
นัดละ ฮี
เปลี่ยนเป็นเปลี่ยนเป็น
ปลาเฮ้ยปลาเก๋าปลาเก๋าปลาเก๋า ฮู้ ตัวใหญ่ตัวใหญ่
เข้าไปข้างใน
เออหมุนโอ้โอ้ค่อยๆละเดี๋ยวเดี๋ยวไอติมเคลียร์ออกเอาหมุน โอ้ โอ้ยโอ้ยเร็ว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 โอ้โห โอ้ โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายถ่ายหน่อยถ่ายหน่อยได้
โอ้โห คนครับ
ได้
น้องทรายผมได้ปลาเก๋านะครับ โอ้โห หูยนัดโตใหญ่นัด
พี่เป้ไทยรู้ไหมนะเอาโทรศัพท์ผมอะ
แจ๋ว
โทรศัพท์ผมอะ
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
กระเป๋านี้ครับ
เรียบร้อย
มาแล้ว
ปลาอะไรวะโอ้ยปลาเก๋าเล็ก
ปล่อยกับปลาเก๋าหน่อยว่าได้ปลดอยู่ นะ ไอ้ปลดให้ผมไป
มันออกละมั้งหลัดละ
ออกเลยคือว่าปล่อย ไป
ได้เรียบร้อย <laughs> อันนี้ใช้ได้เยอะละ ใช้ได้เยอะ
มันหน่อยไป
ตัวใหญ่ใหญ่เยอะใหญ่เยอะ
ผมสอง
เฮ้ยโอ้โห อะไรครับ โอ้ ปลาเก๋านัดละ มาแล้วมาแล้ว โอ้โหพี่แบ็ค
เอาอันนี้ติดออกง่าย
โคตรโหด
ไม่ขึ้นไปอยู่ดี
โคตรโหดโคตรโหด สุดยอดสุดยอด
ง่าย
สุดยอดไปเลยอ่ะ โอ้ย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 ไม่ไหวว่ะโอ้ โอ้ โอ้กระพงแดงทำไมมันแรงจังวะ นั่นละ โอ้ โอ้ปลาเก๋าแม่งเอ้ยโอ้ปลาเก๋าหลอกดอกแดง โอ้โห <laughs> นั่นล่ะโอ้ทำไมมันดึงแรงมากเลยอ่ะ ดึงสู้มันแทบไม่ได้ โอ้ตัวเล็กๆแต่แรงมากเลย โคตรแรง สุดยอดสุดยอด สุดยอดไปเลยนี่นะครับ ปลาเก๋าดอกแดง
ได้
ได้เหรอ
เนี่ยมาแล้วตัวน้อย
โอ้โหได้อยู่นัดละ ได้อยู่ได้อยู่ อะไร ว้าแจ๋ว
ตัวนี้
แจ๋ว แจ๋วเอาเลยปลาบินเลยโอ้ แจ๋วแจ๋วละแจ๋วแจ๋ว แจ๋วอยู่แจ๋วอยู่ ได้เรื่องได้เรื่อง เอาปลาปลาละ โมเมนเต เน็ตปลาปลา ปลาอย่างปลาเก๋าน้อยโอ้ เอาปล่อยมันเถอะตัวน้อยหด นัด เอาอีกแล้วเหรอนี่ โอ้ ตัวใหญ่กว่าพี่นิดนึงมันมาเป็นฝูงอ่ะปลาเนี้ย สุดยอดสุดยอด อุ้ย เอาใกล้ๆเลย เอาใกล้ๆเลย ปลาเก๋าปลาเก๋า ปลาเก๋านะฮะ อืมเอาอีกแล้วปลาเก๋า <laughs> สุดยอดเลย ตัวใหญ่มาก ดูนะฮะ แป๊บเดียวได้สองตัวแล้ว ปลาเก๋าปลาเก๋า อืมโอ้ปลาข้างลาย ปลาข้างลายตัวใหญ่มาก ดูนะครับ โอ้ตัวใหญ่มาก แล้ว <laughs> โอ้สุดยอดมากเลย โอ้ มาแล้ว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 ปลาเก๋าปลาเก๋า นัด เอาอีกแล้ว ปลาเก๋าปลาเก๋า เก๋าฮะปลาเก๋าฮะ เก๋าฮะ อีกตัวแล้วฮะ เอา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 แล้วปลาอะไร ข้างลาย
ปลดด้วย ปลดด้วย
เสียง กดง่ายเนี่ย จับแบบนี้ละ ดูกันนะครับ ว่ามันจะสดขนาดไหนอร่อยขนาดไหน
ช้อนพร้อม
เป็นไงเป็นกัน
ช้อนลอก
อืม
อันนั้นลมจากทะเล
อือหือน่ากินมากพี่แบ๊ก
โอเคแค่นี้มา
โอเค
น้องนะ
นัดเอาเลยนัดละ
มา
สดจริงๆนะเอาเลยละ
สดจริงๆยังหายใจอยู่
เอาเลยเอาเลย
แบบแบบ
โอ้ยมันอร่อยมาก บอกตรงว่าอร่อยเวอร์
อืม อร่อยไหม
อร่อยมากสด กินมาหลายตัวแล้ว
ลองพี่สาวเรา วาบอ
อืมื
ม
เดี๋ยวต้าน
อร่อยจริงๆอร่อยจริงๆ อานัดลอง อืมสุดยอด
อืม
อาตาอ้ายบ้างบัดเนี่ย
หวาน
มันบ่มีกระถินมันบ่มี
ไม่เป็นไร ได้แต่เปลือกมันอาจจะติดนิดหน่อย
คำโตๆไปเลย
อาจจะมีเปลือกนิดหน่อยนะ
นี่น้ำด้วยน้ำด้วย
สดน้ำสดน้ำอืมดูนะครับ
อืมแต่มันหวานมาก พร้อมกับเบียร์
อือหือ โคตรอร่อยทุก
อ่ะ
อร่อยมากไม่ใช่อร่อยธรรมดา
คน
หากินไม่ได้นะถ้าไม่ใช่เกาะ อืม
สุดยอด ว้าว อร่อยพี่แบ๊กเอาไหม
อร่อยมากอร่อยจริงๆ
มาเรามาดูคำที่สองกันนะครับ อือหือ
แต่มีเปลือกมันนิดหน่อย
อ
อืื
ม
มเป็นไงความรู้สึก
อร่อย
หวานเจี๊ยบ
<laughs> หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
หวานจริง
หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
คำที่สองเต็มเต็ม
เต็ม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 คำพอดีคำนั่นละ พอดีคำพอดีคำ
ไม่ได้หอยเลี้ยงนะหอยทะเลสด
อือหือ ยกโป้แถมก้อย
ๆอืมอร่อย
มันโสภา
มันโซฟา โอเคนะครับทุกคนวันนี้เราก็ได้เยอะมากนะครับทุกคนได้ปลาเยอะมากดูนะครับ ดูนะครับได้ปลาเยอะมากทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับทุกคนบ๊ายบาย
แก้วพี่น้องแก้ว